เรามาดูท่อน intro ครับเพลงนี้จะเล่น ตัววาวๆครับ วาวๆเพลงนี้อยู่ในคีย์ E ฮะ ก็จะ ปกติก็ hammer on มาก่อนสาย3ช่องที่9 hammer on มา11 9 hammer on มา11แล้วก็ถอยมาช่องที่9แล้วก็ห้วนขาดไปเลยนะ พอถ้าเป็นวาวก็จะเป็น กดสัญญาณวาวลงเท้าก็จะกดลงเป็นความถี่สูง นะครับ ชุดต่อไปก็ขึ้นมาสาย4ช่องที่9 hammer on มา11แล้วก็ลงมาสาย3 9 11แล้วก็ถอยลงมา pull off แล้วก็เสียงห้วนๆ hammer on มาก่อนนะ1 9มา11ลงสาย4ลงมาสาย3 9 11ดีด2ครั้งแรก ครั้งที่2 hammer on มา11แล้วก็ถอยมาช่องที่9 ชุดที่3เหมือนเดิม hammer on สาย4ครับสาย4 9มา11แล้วก็ลงมาสาย3ช่องที่9พอชุดที่3นี้จะดันสาย3ช่องที่11คลายลงมา ชุดที่3จะดันมาก่อนแล้วก็ค่อยดีด ชุดที่3จะเป็นอย่างนี้ พอชุดที่4ดันขึ้นไปก่อนอีกแล้ว ดันสาย3ช่องที่11ก็9ขึ้นมาสาย4ช่องที่11แล้วถึงลงมาสาย3ช่องที่9 hammer on มา9มา11แล้วก็สะบัดออกมาเป็น9สะบัดออกเป็น9 11สาย4ช่อง11แล้วลงมา hammer on 9มา11สะบัด มาเป็น9ชุดแรก hammer on มาปกตินะชุดแรกปกติ9มา11ก็ถอยมาเป็น9ชุดที่3ชุดที่4
เดินเข้าไปทัก
มาดูท่อนโซโล่กลางกันครับ ก็จะเป็นวาล์วอยู่นะฮะ ก็เริ่มต้นด้วย สาย 4 เช่นเดิมครับ ช่องที่ 9 hammer on hammer on มา 11 แล้วลงมาสาย 3 ช่องที่ 9 สไลด์จากช่องที่ 11 มา 13 แล้วนิ้วกลางลงมาสาย 2 ช่องที่ 2 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 13 ถอยหลังมาช่อง 11 แล้วก็ pull off มา 9แล้วก็ slur hammer on ทับมาช่องที่ 11 นะ จบท้ายตรงนี้ในกิจชุดที่ 2 เหมือนเดิมครับ hammer on จากช่องที่ 9 ของสาย 4 11 สาย 3 ช่องที่ 9 สไลด์ 11 มา 13 นิ้วกลางมาสาย 2 ที่ 12 14 แล้วก็สไลด์ถอยหลังสาย 3 ช่องที่ 13 มา 11 มา pull off มาช่องที่ 9 ชุดต่อไป hammer on สาย 4 เหมือนเดิมครับ ช่องที่ 9 มา 11 สาย 3 ช่องที่ 9 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 11 ตอนนี้ดีดย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ถึงสไลด์มา 12 แล้วถอยหลัง ตอนนี้ ช่องที่ 9 แล้วก็มาช่องที่ 11 ดีดหนึ่งครั้ง แล้วก็ซ้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วก็สไลด์เดินหน้าสกิด ถอยหลังมาช่อง 11 ไปเลย 9 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 11 hammer on 9 มา 11 ชุดที่จะเปลี่ยนตรงเนี้ยมันเป็นชุดสุดท้ายของชุดสาย 4 กับสาย 3 นะ ลืมมัดสกิดตรงนี้ ดีดซ้ำหนึ่งครั้งช่องที่ 9พอครั้งที่ 2ปุ๊บเนี่ยสไลด์จากช่องที่ 12 กระชากก็ถอยหลังมา 11 เหมือนเดิม 9 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 11 ลงมาสาย 3 hammer on 9 มา 11จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น octave หนึ่งเป็น octave ข้างในแล้วเป็นคอร์ด E ข้างใน สาย 3 ช่องที่ 16 hammer on มา 18 16 hammer on มา 18 สาย 2 ช่องที่ 17 ก็ 19 สไลด์มา 21 ถอยมาหลังมาช่องที่ 19 17 hammer on 19 17 แล้วก็ลูกจบสกิดตบมาช่องที่ 19นะ เป็นลักษณะนี้ ต่อไปเหมือนเดิม hammer on 16 มา 18 สาย 2 ที่ 17 9 19 สไลด์มา 20 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 19 21 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 21 สไลด์มาช่อง 19 แล้วถอย pull off มาช่องที่ 17 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 18 เนี่ย ก่อนชุดนี้ชุดที่ 2 เนี่ย สายช่องที่ 19 21 แล้วขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 21 สไลด์หลังมาที่ 19 pull off มา 17 จากนั้นก็เหมือนเดิม hammer on 16 มา 18 สาย 2 ช่องที่ 17แล้วเรามาคาช่องนิ้วกลางมาช่องที่ 19พอชุดที่ 2 ก็สไลด์จาก 19 มา 20ถอยหลังกลับคืนมาแล้วก็มา pull off มาช่องที่ 7นะ เหมือนกันครับเทคนิคคล้ายๆกัน สองชุดนี่ช่วงที่ 19ก็สไลด์มา 20 กระชากหลังมา 17แล้วก็มาช่องที่ 19อีกครั้งที่2 hammer on สไลด์ไปช่องที่ 20ขึ้นมาสาย 3ช่องที่ 18นั้นลงมาสาย 2ช่องที่ 17 hammer on มา 19ลงมาสาย 1ช่องที่ 19ดัน คลายลงมา แล้วถอยมาช่องที่ 17 pull off มา 16 สองครั้ง อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาสาย 2ช่องที่ 17สาย 3ช่องที่ 16เห็นครับลองฝึกดูครับ